เนาะค่ะ ตอนปีใหม่เนาะจะทำความสะอาดแล้วก็มาเห็นเปนอนของหลานเนาะ ตอนนี้หลานใหญ่แล้วค่ะนะ <laughs> น้องบูโน่3 ขวบ หลายปีไปเนาะค่ะ ทุกๆอย่างเนาะ เพราะว่าหยังกระเสื่อมสภาพตามปีนะนี่ ถ้าเขาจะใส่อีกเขาต้องได้ซ่อมแซมแล้วเนาะค่ะนี่ ไล่บอกว่าเปนี่ก็ให้คุณค่าทางจิตใจแล้วก็ให้ความรำลึกนึกถึงได้เนาะว่าเปนี่เฮาเคย บ่ได้อิหยังมากมายค่ะ คิดฮอดหลานเนาะ เปที่เฮาเคยเอาหลานนอนนั่นแหละ <laughs> ค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าที่คงทนน่ะแหมเหนียวแน่นเนาะ นี่แต่เพิ่นใส่หวายเป็นลำๆนี่เนาะค่ะเนาะนี่เนี่ย ถ้าแบบนี้บ่ผุบ่ ถ้าหลายปีไปเนาะค่ะซื้อมาตอนแรกก็งามวับเลยนะ <laughs> บ่มีหยังค่ะยายค่ะ ยายไล่อยู่ฝั่งหนึ่งตาหนอมอยู่ฝั่งหนึ่งค่ะ <laughs> ค่ะ ถ้ามานี่ก็บ่ได้เศร้าปากแล้วเพิ่นคุย เขากำลังคุย ถ้าหลายปีไปเนาะค่ะซื้อมาตอนแรกก็งามวับเลยนะ <laughs> บ่มีหยังค่ะยายกลัวๆล่ะค่ะเนาะไปโรงเรียนแล้วเนาะค่ะ เริ่มเข้าโรงเรียน เริ่มไปอยู่ที่ศูนย์เด็กแล้วเนาะค่ะ แล้วมาเห็นเปหลานแล้วก็คิดฮอดเนาะไปซื้อเปยวนที่ป้ายยอนยอน มากล่อมน้องนอนไกวเช้าไกว เอาเปยวน มานั่งใกล้ตะหนอมเนาะค่ะยกขึ้นมาเบิ่งเนาะเพราะว่าน้องบูโน่ก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะค่ะ เริ่มเข้าโรงเรียน เมื่อก่อนก็จะอยู่กับปู่กับย่าล่ะค่ะน้องบูโน่เนาะ <laughs> นั่งเฝ้าเปหลานคนละ <laughs> คนละฝั่งเนาะ ถ้าหลายปีไปเนาะค่ะซื้อมาตอนแรกก็งามวับเลยนะ <laughs> บ่มีหยังค่ะยายค่ะเพิ่นเอิ้นว่าที่คงทนน่ะแหมเหนียวแน่นเนาะ นี่แต่เพิ่นใส่หวายเป็นลำๆนี่เนาะค่ะเนาะนี่เนี่ย ถ้าแบบนี้บ่ผุ เอาหลานนอนเนาะ <laughs> เปยวน <laughs> จะกล่อมน้องนอนไกวเช้าไกวเย็นนะเนาะค่ะ ตอนปีใหม่เนาะจะทำความสะอาดแล้วก็มาเห็นเปนอนของหลานเนาะ ตอนนี้หลานใหญ่แล้วค่ะนะ <laughs> น้องบูโน่3 ขวบจะหาอันจะเศร้ากระตากบ่เศร้ากระตากเนาะอย่าไล่ถ่ายรูปเปของน้องบูโน่แล้วค่ะ คิดฮอดนะตะนอมกับนางสารแห หลายปีไปเนาะค่ะทุกๆอย่างเนาะเพราะว่ายังกระเสื่อมสภาพตามปีนะนี่ ถ้าเขาจะใส่อีกเขาต้องเลยซ่อมแซมแล้วเนาะค่ะนี่ คุยเก่งเนาะกำลังพูดเก่งนะไหมคะ ไม่เห็นเปหลานเราก็โอ้ยเนาะค่ะ ก็ หวายนี่ก็ถือว่าเป็นหยังเมื่อก่อนก็จะอยู่กับปู่กับย่าล่ะค่ะน้องโบโนเนาะ <laughs> นั่งเฝ้าเปหลานคนละ <laughs> คนละฝั่งคุยเก่งเนาะกำลังพูดเก่งนะไหมคะ ไม่เห็นเปหลานเราก็โอ้ยเนาะค่ะ ก็ หวายนี่ก็ถือว่าเป็นหยังเย็น <laughs> เป็นเปของน้องบูโน่นะคะเปนอนเนาะ ยายไล่บอกว่ามาเห็นเอาเปยวน มานั่งไก่ตะหนอมเนาะค่ะยกขึ้นมาเบิ่งเนาะเพราะว่าน้องบูโน่ก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะค่ะเริ่มเข้าโรงเรียนจะหาอันจะเศร้ากระตากบ่เศร้ากระตากเนาะยายไล่ถ่ายรูปเปของน้องบูโน่แล้วค่ะ คิดฮอดนะตะนอมก็นั่งสานแห <laughs> เนาะค่ะตอนปีใหม่เนาะจะ ทำความสะอาดแล้วก็มาเห็นเปนอนของหลานเนาะ ตอนนี้หลานใหญ่แล้วค่ะนะ <laughs> น้องบูโน่3 ขวบคุยเก่งเนาะกำลังพูดเก่งนะไหมคะ ไม่เห็นเปหลานแล้วก็โอ้ยเนาะค่ะ ก็ หวายนี่ก็ถือว่าเป็นหยังบ่หยังง่ายดอกค่ะเนี่ยเนาะแต่จะเป็นที่เส้นน้อยๆที่เพิ่นเย็บตรงนี้เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย เส้นน้อยๆแบบนี้ค่ะเพราะว่า จะมีเนาะค่ะยายไล่อยู่ฝั่งหนึ่งตาหนอมอยู่ฝั่งหนึ่งค่ะ <laughs> อยู่ที่ศูนย์เด็กแล้วเนาะ <laughs> เห็นเปแล้วก็คิดฮอดหลานเนาะหลานก็เริ่มเว้าเป็น <laughs> เริ่มคุยเก่งค่ะเพิ่นเอิ้นว่าที่คงทนนะแม่เหนียวแน่นเนาะ นี่แต่เพิ่นใส่หวายเป็นลำๆนี่เนาะค่ะเนาะนี่เนี่ย ถ้าแบบนี้บ่ผุเอาหลานนอนเนาะ <laughs> เปยวน <laughs> จะกล่อมน้องนอนไกวเช้าไกวเย็นนะ <laughs> เปนี่เบิ่งมูลค่าหลายบาทเลยค่ะเพราะว่าทำจากไปซื้อเปยวนที่ปลายย้อนย้อน มากล่อมน้องนอนไกวเช้าไกวคุยเก่งเนาะกำลังพูดเก่งนะไหมคะ ไม่เห็นเปหลานเราก็โอ้ยเนาะค่ะ ก็ หวายนี่ก็ถือว่าเป็นหยังอยู่ที่ศูนย์เด็กแล้วเนาะ <laughs> เห็นเปแล้วก็คิดฮอดหลานเนาะหลานก็เริ่มเว้าเป็น <laughs> เริ่มคุยเก่ง เนาะกำลังพูดเก่งนะไหมคะ ไม่เห็นเปหลานเราก็โอ้ยเนาะค่ะ ก็ หวายนี่ก็ถือว่าเป็นหยังค่ะเพิ่นเอิ้นว่าที่คงทนนะแม่เหนียวแน่นเนาะ นี่แต่เพิ่นใส่หวายเป็นลำๆนี่เนาะค่ะเนาะนี่เนี่ย ถ้าแบบนี้บ่ผุ ไปซื้อเปลยวนที่ปลายยอนยอน มากล่อมน้องนอนไกวเช้าไกวค่ะ ถ้ามานี่กับบ่ได้เศร้าปากแล้วเพิ่นคุย เขากำลังคุยอยู่ที่ศูนย์เด็กแล้วเนาะ <laughs> เห็นเปแล้วก็คิดฮอดหลานเนาะหลานก็เริ่มเว้าเป็น <laughs> เริ่มคุยเก่งไล่บอกว่าเปนี่ก็ให้คุณค่าทางจิตใจแล้วก็ให้ความรำลึกนึกถึงได้เนาะว่าปีนี้เฮาเคย หลายปีไปเนาะค่ะ ทุกๆอย่างเนาะเพราะว่าหยังก็เสื่อมสภาพตามปีนะนี่ ถ้าเฮาจะใส่อีกเฮาต้องได้ซ่อมแซมแล้วเนาะค่ะนี่ คุยเก่งเนาะกำลังพูดเก่งนะนะคะเนาะไม่เห็นเปหลานแล้วก็โอ้ยเนาะค่ะ ก็ หวายนี่ก็ถือว่าเป็นหยังเมื่อก่อนก็จะอยู่กับปู่กับย่าล่ะค่ะน้องโบโนเนาะ <laughs> นั่งเฝ้าเปหลานคนละ <laughs> คนละฝั่งเมื่อก่อนก็จะอยู่กับปู่กับย่าล่ะค่ะน้องโบโนเนาะ <laughs> นั่งเฝ้าเปหลานคนละ <laughs> คนละฝั่งไปซื้อเปลยวนที่ปลายยอนยอน มากล่อมน้องนอนไกวเช้าไกว <laughs> เปนี่เบิ่งมูลค่าหลายบาทเลยค่ะเพราะว่าทำจากอยู่ที่ศูนย์เด็กเลยเนาะ <laughs> เห็นเปแล้วก็คิดฮอดหลานเนาะหลานก็เริ่มเว้าเป็น <laughs> เริ่มคุยเก่งเนาะค่ะตอนปีใหม่เนาะจะ ทำความสะอาดแล้วก็มาเห็นเปนอนของหลานเนาะ ตอนนี้หลานใหญ่แล้วค่ะนะ <laughs> น้องบูโน่3 ขวบว่ายังง่ายดอกค่ะเนี่ยเนาะแต่จะเป็นที่เส้นน้อยๆที่เพิ่นเย็บตรงนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ย เส้นน้อยๆแบบนี้ค่ะเพราะว่า จะมี หลายปีไปเนาะค่ะทุกๆอย่างเนาะเพราะว่าหยังก็เสื่อมสภาพตามปีนะนี่ ถ้าเขาจะใส่อีกเขาต้องได้ซ่อมแซมแล้วเนาะค่ะนี่ หลายปีไปเนาะค่ะทุกๆอย่างเนาะเพราะว่าหยังก็เสื่อมสภาพตามปีนะนี่ ถ้าเขาจะใส่อีกเขาต้องได้ซ่อมแซมแล้วเนาะค่ะนี่ มา ถ้าหลายปีไปเนาะค่ะซื้อมาตอนแรกก็เงาวับเลยนะ <laughs> บ่มีหยังค่ะยายจะหาอันจะเศร้ากระตากบ่เศร้ากระตากเนาะยายไล่ถ่ายรูปเปของน้องบุโน่เนาะค่ะ คิดฮอดเนาะตะนอมกะนางสารแห <laughs> เปนี่เบิ่งมูลค่าหลายบาทเลยค่ะเพราะว่าทำจากเอาเปยวน มานั่งไก่ตะนอมเนาะค่ะยกขึ้นมาเบิ่งเนาะเพราะว่าน้องบูโน่ก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะค่ะเริ่มเข้าโรงเรียนหวายเนาะ เพิ่นเป็นเปที่ทำจากหวายค่ะ เสียงไก่ <laughs> บรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะ ไก่เนาะ ยายไลว่าไก่คุยเก่งเนาะ กำลังพูดเก่งนะไหมคะเนาะ มาเห็นเปหลานแล้วก็ โอ้ยเนาะค่ะ ก็หวายนี่ก็ถือว่าเป็นหยังเนาะค่ะ ยายไลอยู่ฝั่งหนึ่ง ตาหนอมอยู่ฝั่งหนึ่งค่ะ <laughs> เปนี่เบิ่งมูลค่าหลายบาทเลยค่ะ เพราะว่าทำจาก ไปซื้อเปลยวนที่ป้ายยอนยอน มากล่อมน้องนอนไกวเช้าไกว ไลบอกว่าเปนี่ก็ให้คุณค่าทางจิตใจ แล้วก็ให้ความรำลึกนึกถึงได้เนาะว่าเปนี่เฮาเคย ถ้าหลายปีไปเนาะค่ะ ซื้อมาตอนแรกก็เงาวับเลยเนาะ <laughs> บ่มีหยังค่ะ อย่าเอาหลานนอนเนาะ <laughs> เปยวน <laughs> จะกล่อมน้องนอนไกวเช้าไกวเย็นนะ ไปซื้อเปลยวนที่ป้ายยอนยอน มากล่อมน้องนอนไกวเช้าไกวเย็น <laughs> เป็นเปลของน้องบูโน่นะคะ เปลนอนเนาะ ยายไลบอกว่ามาเห็นอยู่ที่ศูนย์เด็กแล้วเนาะ <laughs> เห็นเปลแล้วก็คิดฮอดหลานเนาะ